อ่าสวัสดีครับผมนายซาบิหรีน นิสัยชลศูนย์ล้านศูนย์หนึ่งสี่
สวัสดีครับ ผมนายกฤษณา ทองอ่อนราชศูนย์ศูนย์สามครับ
อ่าวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโค้ดอ่าใบงานที่แปดบเฮ้ยขอโทษครับ บทที่แปดใบงานที่สามนะครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับเราประกาศเลยนะครับ include ไว้แล้วก็ include liquid อันนี้ของ ไอ ทู ซี นะครับเป็นของหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ของว่า ไอ ทู ซี หน้าจอ แอล ซี ดี มันศูนย์ x สอง เจ็ด สิบหกแถวสองคอลัมน์นะครับแล้วก็เราประกาศตัวแปรเลยนะครับ Relay Lamp นี่คืออะไรนะครับ Relay Lamp มันคืออ่าของหลอดไฟนะครับที่เชื่อมต่อเข้ารีเลย์กับหลอดไฟนะครับแล้วก็ Relay Motor นะครับอ่า Relay Lamp ผมประกาศให้เป็น ดี เจ็ด นะครับอ่า Relay Motor ของผมประกาศไว้เป็น ดี หก นะครับเป็น ต่อมอเตอร์เข้าอ่านะครับ button pin นะครับหรือปุ่มนะครับผมประกาศให้เป็น ดี สี่ ครับ เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ relay on นะครับให้ผมตั้งให้เป็น low นะครับแล้วก็ relay off ให้เป็น high นะครับ อ่าผมจะประกาศไปเป็นเลยนะครับว่าให้ num เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ last button state ให้เท่ากับหนึ่งนะครับ อี เอ็น บี นะครับ อ่า อี เอ็น บี ของ ตัว ตัวเขาเรียกว่าตัว
Driver Motor
อ่า driver motor นะครับผมจะใช้เป็น ดี แปด นะครับแล้วก็ ไอ เอ็น สาม D ผมประกาศเป็น ดี ห้า นะครับ ไอ เอ็น สี่ เป็น ดี ศูนย์ นะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับเป็น void setup นะครับอ่า serial begin ผมจะให้มันปรากฏเป็นให้มันความเร็วในการอัปโหลดเป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ pin mode ครับอ่าให้เป็น output นะครับของ relay lamp นะครับ แล้วก็ pin mode relay motor นะครับ output นะครับ แล้วก็อ่าต่อไปนะครับ pin mode button pin นะครับให้เป็น input นะครับ แล้วก็ แอล ซี ดี begin อันนี้เกี่ยวกับ ของหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับว่า แอล ซี ดี backlight ด้วยนะครับ อ่าให้มันเปิดทำงานนะครับแล้วก็ digital write relay lamp นะครับให้ relay ให้ relay มัน on นะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับมอเตอร์ให้ relay on นะครับ อ่า แอล ซี ดี clear คือเคลียร์หน้าจอนะครับ set sensor คืออ่า set sensor ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ไงครับ อ่า แอล ซี ดี print ครับให้มันขึ้นคำ บี ที เอ็น นะครับ แล้วก็ set sensor อีกครั้งนะครับ อ่าอันนี้คอลัมน์ที่สองนี่คอลัมน์แรกครับ แอล ซี ดี print เหมือนกันครับอ่าอันนี้ผมจะใส่ไปเลยนะครับว่า lamp บวกมอเตอร์ให้เป็น on นะครับแล้วก็ pin mode อ่า อี เอ็น บี เป็น output นะครับ ไอ เอ็น สาม เป็น output นะครับ ไอ เอ็น สี่ เป็น input นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปในการวนลูปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมมาที่อ่าสมาชิกในกลุ่มมาอธิบายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะครับ
สำหรับ loop แรกนะครับ ประกาศค่าให้เป็น if นะครับ if button state เท่ากับหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งนะครับ สถานะของปุ่มนะครับ อ่าก็คือศูนย์นะครับ เมื่อกดปุ่ม เมื่อกดปุ่มครั้งแรกนะครับ backlight แอล อี ดี on ครับ แล้วก็ อ่า in หนึ่ง in สองประมาณนะครับ แล้วก็เมื่อกดปุ่มครั้งที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ อี เอ็น บี นะครับ มอเตอร์นะครับ หยุดทำงานนะครับ แล้วก็กดปุ่มครั้งที่สองนะครับ เอ บี มอเตอร์หยุดทำงานนะครับ อันนี้หยุดทำงานนะครับ แล้วก็ sleep นะครับ ปิดการทำงานของอ่าหน้าจอนะครับ จอ display ก็ปิดนะครับ อ่า ในส่วนของ delay นะครับ จะเป็น delay สี่ร้อย นะครับ อ่า last button state button state เท่ากับเท่ากับ button state นะครับ มันก็คือสถานะของปุ่มนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้จะเป็นการทำงานของ อ่า loop ของ อ่าวงจรที่ต่อนะครับ จะใช้เป็น else กับ if นะครับ นี่ครับ มันจะมีสถานะ อ่า มอเตอร์หมุนแล้วก็ไฟติดนะครับ นี่ก็คือสถานะแรกนะครับ ก็คือ number ศูนย์นะครับ ครั้งที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ อ่า มอเตอร์หยุดนะครับ ไฟมอเตอร์หยุดนะครับ จอ แอล ซี ดี ยัง on อยู่ครับ แสดงสถานะว่า off ครับ แล้วก็สถานะสุดท้ายนะครับ มอเตอร์หยุดไฟมอเตอร์หยุดนะครับ จอ แอล ซี ดี sleep นะครับ แล้วก็จอ แอล ซี ดี จะดับนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายดาบิดินเนตยน
สวัสดีครับ ผมนายกฤษณาทองอ่อนรหัสศูนย์ศูนย์สามครับ
ศูนย์หนึ่งทีครับวันนี้เรามาจะมาต่อวงจรนะครับของบทที่แปดใบงานที่สามนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับมอเตอร์นะครับ จอ แอล ซี ดี ครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ ตัวต้านทานครับ ตัวต้านทานโอเคครับ
มอเตอร์ driver ครับ แล้วก็ delay module สี่ channel ครับ
แล้วก็ถ่านครับที่กล่องนี้นะ
หลอดไฟครับฐานหลอดไฟครับผม แล้วก็อัน อี เอส พี แปดสองหกหกปักลงบน breadboard ครับ
เงื่อนไขที่อาจารย์ให้ทำนะครับ กดครั้งแรกนะครับ หลอดไฟตัวนี้ติดนะครับ แล้วก็มอเตอร์ติดนะครับ
หมุนแบบหูดับตับไหมครับ เหมือนที่อาจารย์บอก
แล้วก็จอนี้แสดงว่าให้มัน on นะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับอ่าจอนี้ off นะครับ ให้มันขึ้นว่า off ในจอนะครับ แล้วก็หลอดไฟดับ แล้วก็มอเตอร์ดับนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามนะครับอ่าดับทั้งสองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ดับไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะครับ
อ่า เราเริ่มจากการเอาปุ่มนะครับ ปักลงบน breadboard ครับ นี่ครับ
แล้วก็ตัวต้านทานนะครับ สายผู้คู่นะครับ อ่าของปุ่มนะครับเสียบเสียบไปที่ ดี สี่ นะครับผมขอดูก่อน ดี สี่ โอเคครับ แล้วก็ เราเสียบอันนี้ก่อนก็ได้ครับ อี เอ็น บี ครับ ตัวนี้
อ่า วิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมต่อนะครับ ผมจะเริ่มจากการต่อดีเลย์ครับกับจอก่อนครับ
สายผู้เมียนะครับ จี เอ็น ดี จี เอ็น ดี นะครับ จี เอ็น ดี ต่อไปที่
จี เอ็น ดี ต่อไปที่ขั้วลบนะครับ
ตัวลบ
แล้วก็ผมจะจำจาก อ่า สายขั้วลบนะครับ เข้ามาที่ฝั่งลบนะครับ จำจากกราวเข้าลบก่อนนะครับ แล้วก็ วี ไอ เอ็น เข้าบวกครับ โอเคครับ
แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อของอ่า ไอ เอ็น สาม กับ ไอ เอ็น สี่ นะครับ ไอ เอ็น สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ไอ เอ็น สาม ไอ เอ็น สาม จากโค้ดนะครับ ต่อไปที่ ดี ห้า ครับ ใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับ ไอ เอ็น สาม เป็นของโมดูล Driver Motor ครับ อ่า เราจะต่อ
ผิดครับ
Delay
ขอโทษ
Delay หลอดไฟกับ Delay Motor นะครับ เราก็จะใช้ ดี เจ็ด กับ ดี หก นะครับ ก็คือเราจะเลือกใช้ Delay Channel ที่หนึ่งนะครับ ก็คือต่อไปที่ ดี หก ครับ แล้วก็อีกตัวจะเลือกใช้ Delay Channel ที่สี่ครับ เพื่อให้มันอยู่ห่างกันหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ กันหลงครับ แล้วก็ต่อไปที่ ดี เจ็ด ครับ
อันนี้ผมจะต่อจอนะครับ ต่อได้ไหม
ต่อเลย
อ่า จี เอ็น ดี นะครับ จี เอ็น ดี เส้นสีเหลืองนะครับ ผมจะต่อไปที่ฝั่งลบนะครับ แล้วก็เส้นสีเขียว สีเขียวนี่เป็น วี ซี ซี วี เอ ซี วี ซี ซี บวกใช่ไหม
อืม
ใส่บวกนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ดี เอ แล้วก็ เอส ซี แอล นี้จะต่อ ดี หนึ่ง กับ ดี สอง ใช่ไหม
ถูก
อ่า
ล่างสุดเรื่องนึง
อืม อืม เหลือง ดี หนึ่ง นะครับ ส้ม ดี สอง นะครับ ประมาณนี้
แล้วก็เราจะมาดูกันนะครับว่าอ่า บอร์ดสั่ง delay ให้ได้ทำงานไหมนะครับ ก็เมื่อต่อนี้แล้วครับก็จะเห็นจอ แอล ซี ดี แสดงผลนะครับแล้วก็ delay ทำงานตามที่สั่งนะครับ off ครับแล้วก็ sleep ระดับจอครับ แล้วก็ standby จอครับ แล้วก็ on คู่ครับ แล้วก็ off ครับ เมื่อเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับก็การต่อ driver motor กับ มอเตอร์แล้วก็หลอดไฟก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับ อ่า มอเตอร์นะครับเราก็จะเอาเข้าไปที่เอาสามกับเอาสี่ครับ ต่อ driver มอเตอร์แล้วนะครับสายมอเตอร์เข้าเอาสามกับเอาสี่ครับ จากนั้นก็ ใช้สายผู้ผู้นะครับหนึ่งตัวนะครับ จำ ไฟลบจากบอร์ดนะครับกราวจากบอร์ดนะครับเข้าดีเลย์ครับ
นี่นะครับ
แล้วก็ ไฟจากแบตนะครับไฟลบเข้าดีเลย์เหมือนกันครับ ดีเลย์ขาคอมนะครับขาตรงกลาง แล้วก็ไฟบวกนะครับเข้าสิบสองโวลต์ driver มอเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็ อ่า ดีเลย์อีกหนึ่งขานะครับ ก็จะเข้า ผ่านดีเลย์แล้วก็เข้า driver motor นะครับ เพื่อให้อ่าดีเลย์ทำหน้าที่เป็นเหมือนสวิตช์นะครับ เปิดปิดครับ แล้วก็ลองทดสอบดูครับ อ่า เมื่อ กด on นะครับ ไฟจะทั้งดีเลย์แล้วก็ driver motor จะติดทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการต่อสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณตามนั้นเลย
เนี่ย
อ่า
มีอยู่ อ่า
ต่อมา
อี เอ็น บี นะครับ อ่า อี เอ็น บี นะครับ เราจะต่อไปที่ ดี แปด นะครับ จากตัว
ตัวล่าง อี เอ็น บี ตัวล่างด้วย
ขอโทษครับเสียบตัวล่างนะครับ ดี แปด นะครับ ตัว
นะ
แล้วก็อ่าตัวนี้นะครับ อ่า ไอ เอ็น สาม นะครับ จะเสียบไปที่ ดี ห้า ครับ ดี ห้า นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ไอ เอ็น สี่ จะเสียบไปที่ ดี ศูนย์ นะครับ อ่า นี่ครับ
ลองทดสอบไป
อ่า เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ
กด
นี่ครับ อ่า มอเตอร์ติดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาประกอบ อันนี้หลอดไฟต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ
หลอดไฟนะครับ เราจะเอาเส้นไฟเข้าจากสวิตช์นะครับ เข้าขาคอมครับ
โอเค เนี่ย
นะ
ที่ต้น ผมอยากขันมั่งนะครับ ถูกไหม
อืม เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาวงจรมาประมาณนี้ครับ อ่า เรามาลองทดสอบกันเลยนะครับ ว่าวงจรที่เราต่อใช้ได้ไหมนะครับ
เยี่ยมเลย อ่าเปิดเลยมั้ย
อ่า เราก็จะมาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ นี่คือจอ แอล ซี ดี นะครับ ที่แสดงผลสถานะการทำงานนะครับ กดปุ่มครั้งแรกครับ หน้าจอ standby ครับ กดปุ่มครั้งที่สองนะครับ มอเตอร์กับหลอดไฟต้องติดนะครับ นี่นะครับ กดปุ่มครั้งที่สาม มอเตอร์กับหลอดไฟดับครับ
นั่นนะครับหน้าจอขึ้นแสดงว่า off ทั้งคู่นะครับ
แล้วก็กดปุ่มครั้งที่สี่นะครับ จอดับครับ การทำงานของโค้ดนี้ครับ ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรากดเปิดอีกครั้งหน้าจอก็จะ standby เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งก็จะขึ้น on ทั้งหลอดไฟแล้วก็มอเตอร์ครับ แล้วก็กดอีกครั้งก็คือจะดับทั้งคู่นะครับ แล้วก็จอดับเหมือนเดิมครับ สำหรับผมสองคนขอจบการนำเสนอไปบทที่แปดไปงานที่สามไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย